กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเนาะอยู่คลิปบ่าวหมีพี่น้องเอ้ย
จับกระปุ้นในคอยแน่
<laughs> พี่น้องจับกระปุ่นบ่าวหมีแน่ใส่กะละมังพี่น้องจ๋า
เอาอีก
เอาอีก
แหนมมึงคนเนี่ยเป็นอย่าง
ป้า
เอาอีก อันนี้ซีมเด้อพี่น้อง
หึ ซิมเดี๋ยวให้เนี่ย
อันนี้ถ้วยแล้วบ่แม่นกะละมังจะดราม่า
สี่ซีมมาใส่พี่น้องไอ้บ่าวหมีมา
โลหนึ่งบ่อันนี้
ชัวโลหนึ่ง ฮะ
เบิ่งคน
อีบ้านป่า เมื่อโผล่หัวมาตี
ว่ามันมีถ้วยใหญ่กว่านี้บ่
นี่น่ะบอย
มาเบิดบ้านแล้วเนี่ย
ยัง
ยังทยอยมาเรื่อยๆบ่
เฮ้ยต้องขึ้นมาใส่เหงื่อเฮ้ยสักก้อน
สังเกตเบิ่งถ้วยเขาเจ้า
เพิ่มเพิ่มตัก ใช่มา พี่ร้อย
เกิดมาเพิ่งจะเคยหูเคยเห็นพี่น้อง
เอา กินบ่หลาย
พี่แก้วเอาบ่ กันเอาแล้วหาไม่เท่าหาไม่เท่าเอาให้เอา
อืม
อืม
เอามักถ้วยขวดดู
กิ๊ก หาไม่เท่าเอาให้
รอดูว่าจะหมดไหมพี่น้องจ๋า
ใส่อีก ของเขาสิเบิร์ด
<laughs> ยุบมาผ้าตั้งกรอบเอา
เอา พากันมาห่มเบิ่งอย่างนี้มาห่มเบิ่งคอยกิน
ไปพี่น้องนำไปเบิ่งว่ามีกิน กินทางใดให้ตัวกินทางไหน
มาดิถ้วยคุณนี่เนาะ
เอาดู มากินไหมอิ่มแล้ว บอก
อืม
ถ้าบ่อิ่มแล้วมากินนะ
เด็กน้อยแนมหนาว่าเออสิยกมายังพะนะ
อันพวกเนี่ยหาจ่องมาไป หิวพี่น้องหิว เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
แมน
ไอ้มีถั่วน้อยบ่
เอาที่บ่เบิดนี่บ่แม่นบ่แซ่บบ่นี่เหรอ
ไอ้มีถั่วน้อยบ่มีบ่แจ้งใส่กะละมังโลด
นี่นางอันนี้สองถ้วยแล้วกินแข้งข่อยแม่นบ่ เอา แซ่บเยอะ บ่ เผ็ดบ่ เอา
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้องเฮาก็ซีมนั่นล่ะ
ขออนุญาตพี่น้อง
เฮาก็ซีมน่ะจับหนึ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ยังสิเบิ้ลอีกอยู่พี่น้องยังบ่พอเด้อจับหนึ่ง
เดี๋ยวสิว่า เดี๋ยวสิว่า บะหมี่ก็ตักโพดโพพะโลว่ะ กระปุ่นลายพี่น้องแขกคนน่ะมันเลื้อยแล้วกระปุ่นเฮา
พอมาบ้านเขาเจ้าน้อยเนาะเฮ้ยเนาะบ่คือบ้านเฮาเนาะ
เขาเจ้าบ่ค่อยมาแน่
แม่น
อีกอย่างหนึ่งบะหมี่มักกระปุ่น
แม่น
อันตักหลายก็กินเบิดอยู่บ่แม่นว่าสิตัก
แม่น
กินซื่อ
แมน อ่ะพี่น้องเอ้ย เราเบิ่งรุ่นรุ่นเรารุ่นน้ำกัน
เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดน้ำกระปุ้นแซ่บพี่น้อง
จอยมางานกระปุ่นน้ำบะหมี่นี่
เพิ่นเฮ็ดน้ำกระปุ้นแซ่บ
ได้ไม่กินข้าวปุ้น
เอาตักใส่ถ้วยมาเฮ้ยจอย
เฮ็ดน้ำกระปุ้นแซ่บเพิ่นว่าน้ำมันแซ่บเพิ่นใส่สูตรถ้วยใหญ่เลยพี่น้อง
อื ม นี่คือถ้วยค่ะ
อย่าเอิ้นถ้วย เอิ้นกระซ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถ่ายกับหัวอยู่เอกๆอยู่พ่อพายพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อสังเกตแสดงงานนี้เด้อมื้อนี้กะ เป็นตากล้องให้บ่าวมีอีกเนาะ
เงินเขาเจ้าน่ะผมมีถ้วยใบใหญ่มีแต่ถ้วยน้อยๆ
แม่นแม่น
ถ้วยละจับ
แม่นโทรจับ
อร่อยไหม ย่านบ่อิ่ม
งัดงัดชูงัด
แซ่บพี่น้อง
ยกถ้วยสดแล้วลูก ยกถ้วยใส่รถไปจังบ่ได้ก้ม
ยกถ้วยอย่าก้ม ยืนเฮีย
น้ำเบิดก็ไปเติมเด้อ
อิ่มอยู่เอาเปลี่ยนกัน
<laughs> ถอยยาวรถ
ผักหลายอย่างพี่น้อง
ตาแซ่บพี่น้อง
มี
ทั้งถั่วทั้งถั่วงอกกะหล่ำ
ผักหอมเสริม
สะระแหน่
แล้วก็ผักชี
ผักชี
เองนะหมักหมักถั่วกับหมักถั่วงอกเคยเองนะ
เป็นตาแซ่บพี่น้อง
เคยบ่มัก
ตัวหมักผักยังเคย
มักผักชี
เออ อ่าพี่น้องเลย เป็นตาแซบอลีพี่น้อง แล้วจะให้เบิ่งคนมาพี่น้องคนรอบๆเนาะเนี่ย
ก็ถือว่า
บ่หลายพี่น้องเลย
ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเฮามันบ่หลายแล้วเจ๊
แม่นเนี่ยพี่น้อง
ข้าวปุ้นห้าสิบโลแล้วบ่เบิด
อืมเนี่ย มีแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีหลาย
บ่มีเพิ่นก็เลยใส่กระซามพี่น้อง
บ่เบิดกัน อืม
เพราะว่าย่านมันบ่เบิด
อันมื้อนั้นนะที่บ้านน้ำมงอ่ะ
แซ่บแท้ๆพี่น้อง
มีมื้อนั้นเพิ่นเฮาบ่ได้กินซ้ำซิมถ้วยน้อยหนึงแล้วก็เข้าไปเบิดเบิดซ้ำ
บ่พอ บ่ได้พอกันเลยเนาะ อืม น้ำมันน่ะก็น้อยโพด น้ำสองหม้อ
แม่ไม่ยังวันจันทร์ มันจูด จะกิน เอากินบ่เบิด
หยังกินบ่เบิดอันนี้
สบายดีป่ะลูกสบายดี
ดำของเจ้านี่
ตามอ่ะงานงานงาน
เพราะว่าถ้วยของเจ้า
คำนี้
เอานี่
งานเฮียงบ่มีนะ
ถ้วยของไผเนี่ย
งานเฮียงมาไปเพิ่มไปเพิ่มน้ำดำเอ้ย ไปเพิ่มน้ำน้ำมันนะพู ไปเอาไปหายเสี่ยวมันซ้ำ เอาหาไปตักกระปุ่นมางัดน้ำบ่าวมี
นี่เจ้าของวันเกิด
อิ่มเลย
โอ้ยก่อนสิกินกะขอบคุณหลวงพี่หลายๆเด้อที่เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงมื้อนี้ เป็นงานวันเกิดของหลวงพี่เพิ่นอยากเฮ็ดโรงทานเนาะ
จ้า
กะ เฮ็ดให้แล้ว
สบายดีป่ะลูก
ก็อิ่มเบิดสุขุสุคน ก็ขอบคุณหลวงพี่หลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
จ้า จ้าขอบคุณ จ้าสาธุเนาะหลวงพี่เนาะ
เจ้าจะกินบ่เบิดนะ
ลงเงินกับบ่าวดำ ร้อยไป
ลองหาบุย
เอา
มึงจะเสียเงินดำมึงจะเสียเงิน
เด้อพี่น้อง ว่าบ่มีเพิ่นจะกินมาดูบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
ตัก
เป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องเพิ่นกิน
เอา จัก <laughs> หันไปคือไม่จะกล้องอายาสองสี่ห้าหกกล้อง
มาผู้เจ้ามาตั้งแต่ ผู้เจ้ามาแต่ก้มกินวะ
อายกล้องครับพี่น้อง
อันนี้คือถ้วยค่ะ
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บได้เพิ่นกินนะพี่น้อง พอเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแต่เช้าพี่น้อง
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย
แม่
โอ้ป้า โอ้ยน้ำลายเหี่ยน้ำเด้
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย ตากล้องกับน้ำลายเหี่ยคือกัน
น้ำลายแตกน้ำบ่มีแล้วพี่น้องมื้อนี้เพิ่นกินนะ
อืมน้ำลายแตก ดูหูอ้าอ้าพี่น้องโอ้ย โอ้ย
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้อง
โอ้ อืม จะเพิ่มอีกไหมลูก อิ่มเลย ยังดำ
ดำกับเป็นตาแซ่บน้ำบ่มีว่าซั่น
คือบ่กินน้ำกินแล้ว
เพิ่นอิ่มแล้วพี่น้องค่ะไปนั่งเบิ่งก็เป็นตาแซ่บเพิ่นว่า
หึ น้ำเขียวอ้ายบักอึง มาแล้วเหยียบกับไปพระราชศาสตร์เด้อเด้อ
อ๋อ บ่มีกินนะพี่น้องเป็นตาแซ่บหลาย
อืม
กินแล้วดำ
เบิดบ่น้อพี่น้องสิเบิดอยู่บ่ ฟังเด้อพี่น้อง บ่มีสิกินเบิดบ่พี่น้อง
อันนี้อยู่หน้าเฮือนเจหนวดเด้หากเจหนวดบ่อยู่
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
เจ้าของบ้านบ่อยู่
เจหนวดไปเฮ็ดงาน เจหนวดไปเฮ็ดงาน
มันมา จัดอยู่เฮือนเจหนวดพี่น้อง
อืมเด็กๆก็ได้อิ่มเอเล่พี่น้องเอ้ยไปแม่ไปเพิ่มน้ำลูก เพิ่มน้ำไหม
จักหน่อยดีว่า บ่าวมีคือกินหลายแท้คือบ่ เอาไว้ให้คนอื่นกินน้ำเรือพี่น้องหลาย
โอ้ยเรืออาหารพี่น้องเอ้ย
เหลือ
จะได้หอบมือเฮือนไผเฮือนมันอีกหั่น
อันนี้ก็ บ่เบิด
เพราะว่าบ้านเขา
พอคนดอกถ้าคนซ้ำนี่นะ
แม่
แม่นเพราะว่าบ้านเขาเจ้าน้อยบ่บ้านใหญ่คือเฮา
สิบโลพี่น้อง ถ้าว่าคันเบิดก็สิเบิดอยู่ได้ประมาณสามสิบโลเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่มีเพิ่นว่าโซโซซีมือแซ่บแซ่บพี่น้องเพิ่นว่า ก็เลยกินบ่ว่าย่านมันบ่เบิดพี่น้อง มันหลายโพดเพิ่นว่า หลายโพดหลายโพพี่น้องเอ้ยกับคุณหาสิบโล คนมากินมันบ่หลายพี่น้อง
เอาเล็กน้อยอีกเมื่อล่ะ
พี่น้องเอ้ย
อิ่มเอเล่เบิด สู้เพชรอยู่สู้ บ่เผ็ด อืมพอดีเอาบ่เผ็ด
แซ่บบ่
อืม
บ่เผ็ด
ของเฮ็ดเพื่อเด็กๆเด้
แซ่บว่าซั่น ขอบใจบ่มีผู้เฮ็ดน้ำนี่เด้อก็แซ่บนะเด้อ
มันยังอยากจังเลยเดี๋ยวก่อน
แม่น แพ้เกลือนะใส่ไปเท่าใดน้อยเนาะเกลือเราบ่เค็ม เกลือแม่น้องดำ เฮ็ดน้ำอยู่เฮือนแม่น้องดำผู้พี่น้องย่อมาหน้าเฮือนเจหนวด เอามาตั้งโรงทานอยู่พี่เนาะ <coughs> อืม หนึ่งโลเต็มๆพี่น้องเอ้ย
รวมรวมน้ำหนักของตอนประมาณสองโล
รวมทั้งน้ำทั้งตอนทั้งพักพี่น้องเอ้ย
ครับนะ
โอ้โหบักโม่บักแตงเห็ดให้พี่น้องน้ำลายไหลนำ <coughs> ลงท่านก็ตั้งเลยพี่น้องจ๋า จับซองซ่องจ้ะพี่น้อง อืมคนบ่หลายบ้านเขาเจ้า <coughs> มันคือบ้านฮั่นร้อยโลกับบ่พอเนาะพี่เนาะว่าแล้วก็อืออีหลีเพราะว่า
เฮ็ดตอนนั้นร้อยสามสิบโลยังเบิด
ยังเบิดแม่นบ้านนี้มีมื้อน่ะจักโลเฮ้ยสุดตัวลวกเขาเมื่อน่ะ
อืม
จักทงก็ทงละโลเนาะ ฮอดบ่ห้าสิบฮอดบ่ ฮะ
คือเอาซื้อมาห้าสิบ ห้าสิบแต่ว่ามันแห้งแต่พอเราลวกมันมันก็ทงละโลมันก็เป็นสองโล
เออเออเออ
เอาสบายดีซ่องพี่น้องหลายซ่อง มีทั้งซ่องสามซ่องเจ็ดซ่องห้า
สองสามสิบเอ็ด
สามสิบสองอยู่พี่เด้อ
เอา
สองสามสิบสามสามสิบสี่มีหมดพี่น้องเอ้ย
สรุปแล้วมันเป็นรายการอย่างนี้ฮะ รายการกินโซ่ว่ะ
<coughs> แมน
เอาก็กินแปลกหมูเนาะหมูแล้วใส่แบบถ้วยนะให้บอกคือดังนอก
เฮ้ยมันว่ามึงแปลก
เฮ้ย
มันว่ามึงแปลก
เอา แปลกตรงนั้นขึ้นหน้าตาคือโมอยู่
แปลกที่ยอดนั่นแหละล่ะบ่าว
แปะทีนี้
กินแล้วละหารถแมคโครมายกขึ้นน้ำ ลุกบ่ได้
กินอิ่มแล้วก็เดือดร้อนกูอีก
ลงเลยเครื่องเลยพี่น้อง
เลยครึ่งพี่น้องเอ้ยสวดสวดซ้ำพูนๆนะผมเฮ้ยเพิ่มน้ำอีกบ่เองตักมาให้ เอาบ่
มันจะแขนโพดนะ
หึ
เดี๋ยว
อย่าพาว
มามึงบ่ได้แปลก
เบิดบ่หาปลาขาว
ให้บ่ได้มากกับ
ปลาโถ
แต่บ้านนะครับไม่ได้ใส่อันนี้กินเจ๊
แม่น
อันใบขาวๆใหญ่
แม่นเองเห็นตัวกินคือกัน
หืม ฉันบอกกล้านะ
อาดพี่น้องเลย
มาเด้อพี่น้องใส่ละสื่อมวลชนเอาไปใส่ไปเลย
อยู่เพ
มานั่งกินเบี้ย
เฮ้ยมาเพโอ้ยมัน สะคอนเอิญมึงน่ะ โอ้ย
เห็นขนาดตา
เอา ตอนนี้ก็มาจิกกันพี่น้องเลย เพิ่นผู้บอกค่ายหน้าหักซองถ้วยเบิ้ลเลยโอ้ย
อันกินอันกินบ่เบิดแม่นอยู่เขากินทิมกินกว้าง
แม่นพี่น้องเอ้ย
แต่เขากินเขาตักแล้วกินเบิด
แม่น กินเมื่อน่ะบ่เสียดายดอกของเพิ่นเฮ็ดมาให้กินเนาะเฮ้ยเนาะ กิน แนวแซ่บแนวมัก <coughs> อืม อีการอีการออกมาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เปลี่ยนกันบ่ถ้วยนะ ว่า เปลี่ยนกันบ่
จอย จอยซะนี่ป่า แล้วใช้ละซาว่าสั่งไข่บดแดง คือบ่เอามาให้จ้ะ อ่ะกลัวสั่งเอาสามถ้วย สามถ้วย โอเคมือใด อืมพี่น้องเอ้ย กายขึงลงไปเลยได้พี่น้องเอ้ย ต้องใส่บริกินข้าวเช้าก็ว่าอะไรเนี่ยมันกระเทียงกลัวแล้วพี่น้อง กินสำนีเฮาว่ามันยังหน่อยไปพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าพันกินข้าวเพลนก็พันกินนี่ เฮาว่ามันยังหน่อยไปพุ่นละ
เอามาเมื่อคืนก็ไปกินข้าวอีกเลย
นานท้องแม่นนั่นแหละเจ้าซ้ำพ่อเขาวแรงก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยข้าวเช้าก็บ่ได้กินข้าวเพลก็บ่ได้กินนี่เพิ่นมากินกับปุ่นเทื่อเดียวนี่ อืมสมควรเลยเอ้ย ยังเราว่าอยากให้ตัวเบิ้ลผู้เดียว <coughs> กลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง หนึ่งนาทีผ่านไป
ยังเหลือแต่พักพี่น้องอันนี้พัก
พักพี่น้อง ข้าวปุ้นนะโลครึ่งพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่สองบ่วงพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตลายเลยพี่น้องเดี๋ยวสิดราม่า
อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องกินลาย ขออนุญาตเจ้าของวันเกิดและหลวงพี่
เนาะ
เออ
ก็เลยจัดแจ้งเกิดให้เพิ่นไปเลยเนาะนี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหลวงพี่เห็นตกใจ
<laughs> อืม
โอ้ยจบก่อน มัน
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่ประมาณบ่วงหนึ่งสองบ่วงนะลาพี่น้องลา
ลาก่อนพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนทุกคนทุกคนพี่น้อง ไปแล้วพ่อคลิปหน้าอยู่ดีแม่เพื่อนีทุกคนทุกคน
สบายด จ้า
เดี๋ยว
บ่พอซ้ำนี่สิได้เบิ้ลอีกบ่ฮะ
เอาอย่าว่าเจอยู่หลังไมค์ ไปต่ออีกรอบสองใครสิกินต่อเดี๋ยว พระเจ้าสิว่าเอา